สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาจากอาบน้ำค่ะเพื่อนๆมื้อนี้กะจักโมงแล้ว กะห้าโมงกว่าๆห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะเลิกงานเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆอ่าแล้วก็น้ำมาตกปลากับพ่อใหญ่เมงเนาะค่ะ มันถึงฤดูการตกปลา ลำธารเนาะค่ะน้ำก็เลยมาตกปลากับพ่อใหญ่เมงน้ำก็บ่ได้ตกหรอกค่ะน้ำย่างมาเป็นหมู่แล้ว จริงๆน้ำน่ะมีใบอนุญาตในการตกปลานะเพื่อนๆแต่ว่า น้ำเลยบ่ตก เก็บใบใหญ่ๆมันก่อนให้ให้เบิ่งเนาะค่ะมันเป็นใบกระเทียมป่า ใบกระเทียมป่าเพิ่งออกเนาะค่ะเนาะ ความสิหมดหน้าหนาว ฤดูไม้ใบไม้ผลิกำลังออกเนาะค่ะเนาะดอกไม้ก็กำลังออก น้ำเห็นต้น เห็นใบกระเทียมป่าก็เลยว่าจะเก็บไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จักหน่อยหั่นนะ เสียงแหบเด้อเพื่อนๆบ่สำบาย เฮ็ดงานตากฝนเนาะค่ะกับพ่อใหญ่เหม่งเฮ็ดงานตากฝน ถ้าถ้าน้ำเห็นใบ กระเทียมป่าใบใหญ่ๆน้ำก็สิเก็บอยู่ดอกค่ะเพื่อนๆย่างลัดไปทางนี้ดอก ใบกระเทียมป่าก็เต็มนะคะเพื่อนๆนั่น น้ำบ่สำบายน้ำก็อยากกลับบ้านแต่ว่าพ่อใหญ่เหม่งเราก็อยาก ตกปลาอยู่ก็เลยมันมีอยู่ค่ะปลาแต่ว่ามันมีแต่ปลาน้อย มันยังตัวน้อยอยู่มันบ่ได้ใส่เอ่อที่ เขากำหนดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เอาตกแล้วก็บ่เอาดอก ยากเด้อค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ยากยาก เอา แล้วนำสิลัดไปทางนี้ดอกเว้ย <laughs> ขำทงขำทาไป ก็เจ้าล้อมรั้วไว้ก็สิปีนรั้วเขาเจ้าตัว ไอ้ เอาทุลักทุเลจักหน่อยเด้อเพื่อนๆเด้อ พ่อใหญ่แมงแล้วก็ตกได้สามสี่ตัวแต่มันตัวน้อยนะเพื่อนๆ ก็เลยบ่ได้เอา น้ำนี่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอ โดนแล้วเด้เพื่อนๆบ่มีเวลาเลยเพื่อนๆบางเทื่อเสาร์อาทิตย์เราก็ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ <laughs> เสาร์อาทิตย์บางเทื่อก็อยาก อื่น เห็นนะ อ่าฮะ อากาศก็เย็นๆอยู่เด้อเพื่อนๆก็สิประมาณสิบองศา เอาเอาเดี๋ยวมาเบิ่งหน้า ค่ะอากาศก็อยากสิอยากเย็นๆ อยากเย็นๆจักหน่อย อ้าวผ่านไปกันตั้งแต่ ว่าสิเฮ็ด คลิปของขวัญคริสต์มาส ก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ห่วย แม่นบ่ล่ะนี่ ย่างผ่านไปจั่งใดล่ะ ว่าสิเฮ็ดของขวัญคริสต์มาสก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าน้ำบ่มีเวลาเพื่อนๆแล้วก็ น้ำก็มันก็ผ่านงานวันเกิดน้ำมาแล้วเนาะ แต่บอกว่างานวันเกิดน้ำก็ครบสี่สิบหกปีน้ำก็ บ่ได้เฮ็ดวิดีโอถ่ายอยู่ค่ะถ่ายนิดหน่อย แล้วก็บ่ได้ถ่ายยาวมันสองนาทีสามนาทีน่ะก็เลยขี้คร้านลงก็เลยบ่ลงเพราะว่ามันบ่มีอิหยังพิเศษเพราะว่าน้ำก็บ่ได้ น้ำก็บ่ได้ อ่าได้ของขวัญเนาะค่ะเพราะน้ำบ่เอาน้ำเอาของขวัญหนึ่งคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วนะน้ำก็เลยว่าน้ำบ่เอาของขวัญเอ่อ อ่าคือคือบอกว่าให้มันรวมยอดไปใส่ของขวัญคริสต์มาสอะแหมเพื่อนๆงานวันเกิดแล้วก็ เอ่อ วาเลนไทน์เนาะค่ะก็เอาไปรวมกันปีใหม่ก็ไปรวมกันนะคะคือเป็นเอ่อคริสต์มาส ปีใหม่วันเกิดแล้วก็ วาเลนไทน์ก็ร่วมกันเป็นของขวัญเอ่อคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่าตอนนี้ก็ ไม่น้ำก็จะมีของขวัญเอ่อ ครบรอบสิบห้าปีกับอยู่กับพ่อใหญ่เหม่งเนาะค่ะเนาะเพราะน้ำบ่ได้แต่งงานนะเพื่อนๆอยู่นำกันมาสิบห้าปีพ่อใหญ่เหม่งเราก็เลยให้ของขวัญน้ำมาอีกชิ้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะจักสิเปิดหรือจักสิบ่เปิดหรือสิเปิดรวมกันไปหมดน้ำก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ หรือสิบ่เปิดน้ำก็บ่รู้เนาะค่ะหันบ่เปิดก็จะสิเฮ็ดวิดีโออิหยังให้เพื่อนๆเบิ่ง เอ้ย วันนี้อ่ะพ่อใหญ่เหม่งเราเบิ่งหน้า เอาเพื่อนๆนะมาตกปลาตอนนี้ก็สามชั่วโมงแล้วเนาะ มาตั้งแต่บ่ายสองโมงกว่าๆแล้วก็บัดนี้ตอนนี้หกโมงแลงพอดีเนาะค่ะ <laughs> อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้อบัดนี้ เย็นคักแล้วน้ำก็จะ ตกไปอีกจักนิดหน่อยแล้วก็จะกลับเนาะค่ะเพราะมันปลามันตัวน้อย ได้ประมาณอีกสองสามโต ตอนแรกนำบอกไปสองสามโตบ่ได้มาอีกสองสามโตก็ตัวน้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะมันจะใส่บ่ถึงยี่สิบเซนน่ะเขาน่าจะได้ปลาที่น่าจะจับได้น่าจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนเนาะค่ะเนาะน่าจะอยู่ประมาณนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เหม่งเราบอกนำอยู่แต่ว่านำลืมเนาะค่ะเอ้าบัดนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เด้อค่ะเพื่อนๆแล้วก็นำขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเออสำหรับคนที่ถามหาไส้เนาะค่ะไส้หมาหมาพ่อใหญ่เหม่งอะนะหมาพวกน้ำน่ะก็ยังอยู่นำพวกน้ำดีเนาะค่ะเนาะก็ยังอยู่นำกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกนำกันนี่ล่ะนะคะนะอ่ะขอบคุณหลายๆที่ถามหาไส้เด้อค่ะเด้อ Bébé.
Oui, il était, il était là, il était là. Ouais, ouais, je sais pas, après, ouais, faut essayer, hein. Tu sais, après, il y a l'heure aussi, ça commence à être l'heure aussi. Je pense, hein, je sais pas.
Cherche. Il est où? Papa, t'as vu? Il, il voit même pas, hein?